คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel เทคนิคบอลสกอร์สูงนะครับ ก็มาพบกับป๋าเหมือนเดิมนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูงนะฮะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับเมื่อวานนะครับ สูง 5 ตัวนะฮะ ตัวแรกก็ไพ่บวกนะครับ กินเต็มนะฮะ ตัวที่2นะครับน้องนะครับ สูง 2 ลูกครึ่งนะฮะ จบ 1-1 ตายนะฮะ ตัวที่3ซับบอก08นะครับเจอกับโบโดกิมนะฮะสูง 3 ลูกควบนะครับ3ลูกครึ่งจบ 4-1 กินเต็มนะครับ แล้วก็โบฮีเมียนนะครับเจอกับดันดานนะครับ สูง 2 ลูกครึ่งนะฮะ จบ 1-0 ตายนะฮะ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็โลราเจซีนะครับกับอาแจกเยาวชนนะฮะ สูง 3 ลูกครึ่งนะฮะจบ 1-0 ตายนะครับ สรุปนะครับก็ 5 ตัวเมื่อวานนะครับ กินเต็ม 2 ตาย 3 นะฮะ โอ้โห ช่วงนี้บาดเจ็บหนักเหลือเกินนะฮะโอเควันนี้นะครับมี เทคนิคบอลสกอร์สูงทีเด็ดบอลสกอร์สูงมาฝาก 3 คู่นะครับ แล้วก็ มี VIP 1 ตัวนะครับท้ายคลิปนะครับเป็น VIP บอลต่อบอลรองนะฮะ นะมี VIP 1 ตัวรวมทั้งหมด 4 ตัวนะครับคือสูง 3 ตัวแล้วก็บอล VIP บอลต่อบอลรอง 1 ตัวนะครับ ก็อยากจะให้รับชมให้จบแล้วกันนะครับ ส่วนใครจะตามจะสวนหรือจะอะไรยังไงเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนะฮะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับนะ กราบ อีก กราบแทบอกงามๆอีกทีนะฮะช่วงนี้มันปั่นป่วนเหลือเกินนะฮะ ปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะฮะไปดูกันเลย มาเริ่มกันด้วยคู่แรกครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างโมนาโกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแลนส์นะฮะ เรทราคานะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะฮะแล้วก็ ไหลลงนะครับเหลือราคาปปนะฮะยกราคาปปตรงนี้เป็นราคาหลักนะฮะ สูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งควบ3แบบนี้นะฮะ ราคาแรกจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคดูราคากันนะฮะ คู่นี้นะครับ เปิดราคามา ราคาปปนะฮะเป็นราคาหลักนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับราคาหลักของสูงเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ควบ3นะครับนะ2ลูกครึ่งควบ3นะฮะ ก็เป็นราคาที่ต้องบอกว่า สำหรับโมนาโกเองเนี่ยนะครับก็เป็นสัดส่วนที่ แหมต้องบอกว่าแพงอยู่แล้วนะฮะแต่ในเรทราคาปปเนี่ยมาตรฐานของมันคือ2ลูกครึ่งนะครับ อันนี้มันก็เหลื่อมมาหน่อยนะครับมันไหลมาหน่อยนะครับจาก2ลูกครึ่งก็เป็น2ลูกครึ่งควบ3นะครับ มันก็เหลือมาหน่อยนิดเดียวนะฮะ คู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเป็นเทคนิคบอลสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ธรรมดาเลยนะครับเป็นเทคนิคราคาบอลสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ธรรมดาเลยนะครับเรทราคาของปปนะครับในลีก ฝรั่งเศสลีกเอิงเนี่ยแล้วก็เป็นทางด้านโมนาโกเนี่ยนะครับในเรทราคาปปเนี่ยส่วนใหญ่โมนาโกจะอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ เรทครึ่งลูกเรทปปนะอยู่2ลูกครึ่งแต่ว่านัดนี้เนี่ยนะครับ ราคา แฮนดิแคปนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับราคาต่อรองเนี่ยตรงนี้นะครับราคามันไหลตกเห็นไหม จากครึ่งลูกลงไปเหลือปปนะครับแต่ว่าสูงต่ำเนี่ยมันไหลขึ้นนะครับจาก2ลูกครึ่งนะครับขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งควบ3แบบนี้เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มเหมือนกันนะฮะที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับนะป๋ามองว่ามีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะป๋าก็ให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ไปเลยนะครับเล่นราคาหลักไปเลยนะ จัดไปฮะ มาต่อกันด้วยคู่ที่2นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ คู่นี้นะครับราคาเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาก็ไหลครึ่งลูกเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นครึ่งลูกลบ10นะฮะครึ่งลูกลบ10แบบนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะครับที่จะไหลลงเหลือราคาปปนะฮะถ้าครึ่งลูกบวก10เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปเป็นครึ่งควบลูกนะฮะ โอเคราคาเริ่มแรกก็เปิดมาประมาณนี้นะครับส่วนสูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งนะฮะ2ลูกครึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง เทคนิคเรื่องราคากันนะครับ เรทราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งถามว่ามากไปน้อยไปไหมก็พอดีนะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับสัดส่วนส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ที่ คือ ราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำก็อยู่ที่2ลูกครึ่งหรือ2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะถ้าราคาไหลก็อาจจะ2ลูกครึ่งควบ3ถ้าราคาเดิมก็อาจจะ2ลูกครึ่งนะครับ น้อยกว่านี้เล่นต่ำนะครับน้อยกว่านี้เล่นบอลรองน้อยกว่านี้เล่นต่ำ มากกว่านี้เล่นสูงมากกว่านี้เล่น บอลต่อนะครับแต่ถ้าราคามันตรง มาตรฐานคือพอดีกับมาตรฐานเนี่ยเราก็ต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับองค์ประกอบอื่นด้วยนะฮะ อย่างเช่นคู่นี้นะครับ ราคาเนี่ยครึ่งลูกนะครับสูงต่ำ2ลูกครึ่งถูกต้องเลยเนี่ยนะครับคือราคาปกติเลยมาตรฐานเลยมันมีโอกาสออกได้ทั้งสองฝั่งอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องราคาที่แคบก็อาจจะ บอลต่อก็ได้บอลรองก็ได้ถ้าพูดถึงเรื่องสกอร์สูงต่ำอาจจะสูงก็ได้ต่ำก็ได้นะครับแต่เราต้องมาดูองค์ประกอบโดยรวมมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คู่นี้นะฮะ มันมีหนึ่งเทคนิคเลยก็คือ ราคาหลัก2ลูกครึ่งนะครับราคารอง2ลูกครึ่งควบ3นะครับราคาตรงนี้ไขว้กันนะครับ ถ้าราคาไขว้แบบนี้นะห่างกัน1สตางค์นะฮะ ถ้าราคาไขว้แบบนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะครับที่2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยจะไหลขึ้นไปเป็นราคาหลักด้วยนะครับนะ แนวโน้มแรกก็คือ ราคาแฮนดิแคปตรงนี้เนี่ยอาจจะตกมาเหลือแค่ราคาปปตรงนี้นะครับราคาปปตรงนี้มีโอกาสไหล ขึ้นไปเป็นราคาหลัก นะฮะ คือราคามันไหลตกนั่นเองจากครึ่งลูกหรือปปนะครับแต่สูงต่ำนะครับ จาก2ลูกครึ่งเนี่ยนะครับมีโอกาสที่2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยไหลขึ้นไปเป็นราคาหลักด้วยนะครับเห็นไหมมันไหลสวนทางกันนะฮะ แฮนดิแคปราคาต่อรองเนี่ยไหลลงแต่ว่าสกอร์สูงต่ำไหลขึ้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะก็จะประมาณนี้เทคนิคของคู่นี้นะฮะก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะดังนั้นคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งนะฮะ โอเคจัดไป มาต่อกันด้วยคู่สุดท้ายนะครับของบอลสกอร์สูงนะครับคู่ที่3นะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างชาลเก้04นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบัคนะฮะ คู่นี้นะครับเรทราคาแรกเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ไหลขึ้นมาเป็นกัดบักนะครับที่ต่อปปนะฮะ คือตรงนี้นะครับ ไหลขึ้นไปเป็นปปตรงนี้นะฮะส่วนสูงต่ำเนี่ยนะครับก็เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปเป็น3ลูก นะฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า คู่นี้ราคาน่าสนใจมากนะครับราคาน่าสนใจมากเลยนะฮะ คืออย่างแรกเนี่ยตรงคอนเซปต์เลยนะคู่นี้นะครับราคาเสมอสูงต่ำ2ลูกครึ่งเห็นไหม ไอ้2ลูกครึ่งควบ3ราคาปปนะครับสูงต่ำ3ลูก แล้วก็ราคาครึ่งลูกเนี่ย สูงต่ำ3ลูกควบ3ลูกครึ่งคือ สูงต่ำ กับแฮนดิแคปเนี่ย มันไหลไปพร้อมกันนะฮะทั้ง3ราคามันไหลไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็3ราคาเนี่ยคือสัดส่วนที่สวยหมดเลยนะ ราคาเสมอนะครับสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ก็สวยราคาครึ่งลูกสูงต่ำ3ลูกควบ3ลูกครึ่งก็สวยราคาปปสูงต่ำ3ลูกก็สวยนะครับ 2-3 วันมานี้ราคาก็สวยหมดนะครับ แต่บอลแม่งตาย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็งงเหมือนกัน นะฮะ ราคาดีราคาสวยหมดแต่บอลแม่งตายนะครับ มาดูคู่นี้ว่าจะยังไงนะครับจะประมาณนี้คู่นี้นะฮะหลักๆเลยเนี่ยคู่เนี้ยที่ชอบก็คือนะที่ป๋าชอบก็คือนะราคาปปสูง3ลูก ราคาน้ำเบิ้ลนะครับ สูงน้ำดัมเบิ้ลนะฮะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าสังเกตเนี่ยป๋าจะให้ 0.99 แต่ 0.99 แม่งไม่ทำงานเลยดิเลยต้องมาพึ่ง 0.88 นะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับก็ประมาณนั้นที่ป๋าพูดมาก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคู่นี้ก็สูงไปที่3ลูกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคู่ VIP กันนะครับคู่สุดท้ายนะครับบอล VIP กันนะฮะไปดูกันเลยนะฮะ ก็มาถึงทีเด็ด VIP ท้ายคลิปนะครับ1ตัวมาฝากนะครับเป็นทีเด็ด1ตัวที่ป๋ามั่นใจนะครับเพื่ออาจจะสร้างความมั่นใจในการทำกำไรนะครับให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับนะก็เป็น1ตัวนะครับเป็นบอลต่อบอลรองนะฮะก็เป็น1ตัว VIP ท้ายคลิปนะครับเป็นตัวที่ คิดว่าน่าจะทำกำไรได้ดีที่สุดนะครับนะเพื่อเพื่อนๆ FC ทั้งหลายก็ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ คู่นี้ครับเป็นศึกกันโชซิลาอิตาลีนะครับ ระหว่างซามโดเรียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตา คู่นี้เดี๋ยวเราค่อยว่าเรื่องราคากันนะครับแต่ไปดูเรื่องสถิติข้อมูลเชิงลึกกันหน่อยนะฮะ คู่นี้เคยเจอกันมา5นัดล่าสุดนะครับตั้งแต่ปี 2020 นะครับถึงปี 2022 เนี่ยนะครับ เป็นทางด้านของอตาลันตาเนี่ยนะครับ เอาชนะซามโดเรียมาถึง4นัดนะครับ แล้วก็ซามโดเรียเนี่ยนะครับเคยเอาชนะอตาลันตา1นัดนะฮะ ส่วนคู่นี้นะครับก็ ไม่ ประเดิมนัดแรกเลยนะครับสำหรับศึก กันโชนะฮะ ของค่ำคืนนี้นะครับประเดิมนัดแรกหลายคู่เลยนี่ยังไม่มีคะแนนยังไม่มีตารางเลยดังนั้นเนี่ยอันดับที่มันเปิดขึ้นมาคือไม่เกี่ยวนะฮะอันดับคือไม่เกี่ยวเลยนะครับตอนนี้คือ ไม่มีการแข่งขันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนัดนี้เป็นนัดแรกนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู เรื่องราคากันหน่อยนะครับราคานะฮะ ราคาแรกเนี่ยเป็นทางด้านของ อตาลันตานะครับที่เปิดมาต่อในราคาปปนะฮะแล้วก็ราคาไหลขึ้นมาเป็น ครึ่งควบลูกนะครับ ครึ่งควบลูกสูงต่ำเนี่ยนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนิ่งเลยนะครับนะ แนวโน้มเนี่ยต้องรอดูอีกทีว่าจะมีแนวโน้มที่ จะไหลขึ้นไปถึง3ลูกหรือเปล่านะครับแต่ถ้า สูงต่ำเนี่ยไหลขึ้นไป3ลูกนะครับมีโอกาส 80-90% เลยนะครับที่บอลต่อจะกินเดิมพันนะฮะ ส่วนราคา แพ้ชนะนะครับราคา1คูณ2นะฮะ ก็เป็นทางด้านของบอลต่อในแหละฮะที่น้ำมันไหลตกนะฮะน้ำมันไหลลงนะฮะ แทบจะทุกไอ้นั่นเลยนะครับแทบจะทุกเครือข่ายเลยนะครับน้ำมันไหลลงหมดเลยนะครับ แล้วก็ราคาเสมอเนี่ยดีดตัวขึ้นนะครับแล้วก็ราคาบอลรองดีดตัวขึ้นนะครับ นะ ทางนั้นทางนี้นะครับองค์ประกอบโดยรวมของคู่นี้ก็คือแนวโน้มนะครับมีโอกาส ออกไปทางบอลต่อนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้นะครับมองว่าอตาลันตานะครับมีโอกาสกินเดิมพันนะครับเล่นได้เลยนะครับในเรทราคาครึ่งลูกหรือราคาครึ่งควบลูกก็ได้นะครับจัดได้เลยโอเคจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดท้ายคลิปกันฮะไปเลยครับ มาสรุปทีเด็ดเทคนิคบอลสกอร์สูงท้ายคลิปนะครับแล้วก็มีแถมด้วยนะครับบอลเต็งบอลต่อบอลรองนะครับ VIP นะฮะท้ายคลิปนะครับมาดูกันนะครับตัวแรกนะครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับระหว่างโมนาโกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแลนส์นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3ฮะ ต่อมาคู่ที่2นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่3 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะฮะระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2 ลูกครึ่งฮะ คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายของบอลสกอร์สูงนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยนะครับระหว่างชาลเก้04นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเช่นกลัดบัคนะครับ คู่นี้ป๋าให้สูงไปที่3 ลูกฮะ แล้วก็มาถึง VIP ตัวสุดท้ายนะครับเป็น VIP บอลต่อบอลรองนะครับเป็นศึก กันโชซีลาอิตาลีนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ระหว่างซามโดเรียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตานะครับคู่นี้ป๋ามองว่าอตาลันตานะครับ ยังแข็งแกร่งกว่านะครับแต่ก็มองอะไรไม่ออกนะเพราะมันเตะนัดแรกนะครับแต่ดูจาก สถิติที่ผ่านมาแล้วก็ดูจากราคาน้ำราคาบอลนะครับ มันเอ็นเอียงไปทางบอลต่อหมดเลยนะครับดังนั้นวันนี้ป๋าขออนุญาตแล้วกันนะครับนะ VIP ท้ายคลิปวันนี้นะครับป๋าให้ต่อไปที่อตาลันตานะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกฮะ โอเคครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ ขอให้ป๋าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วกันนะครับอะไรที่ผิดพลาดป๋ายอมรับนะครับน้อมรับทุกอย่างที่ผิดพลาดนะครับนะท่านที่ตามป๋าเข้าใจนะครับนะท่านที่ตามป๋าเข้าใจนะครับนะดังนั้นเนี่ยป๋ากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกนะครับแต่ป๋าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วกันเนาะเพื่อที่จะทำกำไรสร้างกำไรแล้วก็ ให้ทุกท่านนะครับกลับมา happy ครับกับทีเด็ดป๋าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาให้ป๋าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ